ในดงป่าดิบมักจะมีสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึง เช่นผีป่า ผีโป่ง ผีกองกอย หรือเสือสมิง สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการขอบกะโหลงหามาเล่าเช่นเคยครับ ต่อไปเรามาต่อ EP ที่ 2 เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อทบกันครับ หลวงพ่อทบเคยผจญกับเสือสมิงมาก่อนครับ อย่างว่าในป่าดงดิบมักจะมีสิ่งต่างๆที่เราคาดไม่ถึง เช่นผีป่า ผีโป่ง ผีกองกอย หรือเสือสมิง หลวงพ่อทบหลุดรอดมาได้ก็ด้วยความอาศัยเจริญเมตตาบารมี มาเป็นที่ตั้งล่ะครับ ทำให้ผีเหล่านั้นเกรงกลัวไม่กล้าเข้ามารบกวนท่านได้ ครั้งหนึ่งท่านได้เดินธุดงค์ผ่านไปพบกับกองกระดูกอยู่กองผ้าเหลืองเปื่อยๆเน่าๆผุๆ พร้อมกับกลดและบาตรที่สิ้นสภาพ หลวงพ่อทบจึงรู้ว่าในขณะนั้นน่าจะมีพระธุดงค์รูปที่มานอนมรณภาพอยู่ตรงหน้านี้ ต้องมีการอาบัติในการธุดงค์วัด มีวัดอันไม่บริสุทธิ์จึงต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้อย่างอนาถ ท่านจึงได้รวบรวมผ้าเหลือง กระดูก กลดและบาตรเข้าด้วยกัน แล้วนำไปฝังอย่างเรียบร้อย พร้อมกับสวดมาติกาบังสกุลให้เป็นที่เรียบร้อย ตกลงใจปรากฏค้างคืนต่ออยู่ตรงนั้นล่ะครับ พอตกดึกในคืนนั้นเอง ขณะที่ท่านกำลังทำสมาธิภาวนา พลันก็มีสิ่งแปลกปลอมเดินเข้ามาใกล้กลด กลิ่นสาบเหม็นคุ้งโชยเข้ามาจมูกแทบจะสำลัก หลวงพ่อทบยังคงมั่นนั่งสมาธิภาวนาอย่างแน่วแน่ไม่ยอมขยับเขยื้อน ในขณะนั้นเองก็มีเจ้าเสือพลาดกรขนาดใหญ่ล่ะครับ มองท่านเหมือนขู่แยกเขี้ยวยิงฟันคำรามอย่างดุร้ายหมายจะกัดกินท่านเป็นอาหาร ท่านจึงรวบรวมจิตแผ่เมตตาออกไปให้กับเสือ พร้อมปากก็พูดว่า เอ็งหากินของเอ็ง ข้าก็ออกธุดงค์เพื่ออยู่ในทางธรรม เอ็งอาศัยสัตว์น้อยใหญ่ต่อชีวิต ข้าก็อาศัยภัตตาหารดำรงชีวิต เอ็งมาข้าก็ดีใจ ไม่มีอะไรก็นอนเสียเถิด หลังจากกล่าวจบแล้ว หลวงพ่อทบก็น้อมชีวิตเป็นพุทธบูชา โดยอธิษฐานว่า หากเสือกับท่านมิได้เคยผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกันในชาติปางก่อน ก็ขอให้เสือหลีกทางให้ ถ้าเคยผูกเวรกันมาก่อน ก็ขอให้ท่านกินเพื่อชดใช้กรรม เป็นที่อัศจรรย์ปรากฏครับ เสือตัวนั้นหยุดคำราม และทำตามคำสั่งของท่านอย่างว่าง่าย เหมือนพูดกับนักเรียน มันลดความดุร้ายลง และค่อยๆล้มตัวลงนอนข้างๆกลดของท่าน ส่วนท่านก็ได้เจริญสมาธิภาวนาจนรุ่งเช้า พอท่านลืมตาดูขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าเสือสมิงได้หายจากไป จากที่ที่มันล้มตัวนอนลงเมื่อคืนนี้ คงเหลือแต่รอยเท้า ทิ้งไว้แค่ร่องรอยเอาไว้ หลังจากนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์ต่อไป จนกระทั่งได้พบกับพระธุดงค์อีกรูปหนึ่ง จึงได้ชักชวนกันเดินธุดงค์ต่อไปจนถึงประเทศพม่า ณ ที่แห่งนั้นเอง หลวงพ่อทบและพระธุดงค์รูปนั้นก็ได้แสดงอภินิหารซึ่งกันและกัน และได้แลกเปลี่ยนวิทยาอาคม จนเป็นที่พอใจแล้วก็ต่างกันแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง หลวงพ่อทบก็ได้เดินธุดงค์ต่อไปจนถึงประเทศลาวล่ะครับคุณผู้ฟัง ท่านได้เคยรู้จักและคุ้นเคยกับพระเณรที่เวียงจันทร์หลายรูปด้วยกัน เมื่ออยู่ที่นครเวียงจันทร์ท่านได้ช่วยเหลือพระเณรที่นั่นก่อสร้างสิ่งต่างๆ จนสำเร็จหลายแห่ง จนเป็นที่ชื่นชอบอัธยาศัยของพระเณรในเวียงจันทร์มาก ถึงกับนิมนต์ให้ท่านมาประจำวัดอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ท่านได้ปฏิเสธไป เพราะท่านยังมีภาระที่ต้องทำอีกมาก เมื่อหลวงพ่อได้ปฏิเสธในการอยู่เวียงจันทร์แล้ว ท่านก็ได้เดินธุดงค์ออกจากเวียงจันทร์ มุ่งหน้ามายังประเทศไทย ท่านเดินลัดเลาะจนมาถึงเขตชายแดนไทย ติดต่อกับเขมรที่จังหวัดตราด ท่านได้ธุดงค์เข้าไปในเขตของเขมร จนต้องผจญกับพวกเขมรต่ำ เจ้าแห่งอวิชชามนต์ไสยดำทั้งปวงต้องกัน ต้องแก้และทำลาย เรียกได้ว่าถ้าไม่มีวิชาอาคมแข็งจริงๆ ก็ต้องถูกเขมรต่ำทดลองด้วยมนต์ดำไสยศาสตร์ เช่นยาสั่ง บังฟันหรือบิดไส้ แต่ท่านก็สามารถเอาชนะพวกเดรัจฉานวิชาเหล่านั้นได้แหละครับ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นพากันศรัทธาในตัวของท่านมาก นิมนต์ให้ท่านมาอยู่จำพรรษาในเขตเขมรต่อไป แต่ท่านก็ได้ปฏิเสธและได้เดินทางเข้าประเทศไทยในที่สุดล่ะครับคุณผู้ฟัง การเดินทางมหาธุดงค์แบบมาราธอนของหลวงพ่อทบก็สิ้นสุดลง จะเห็นได้ว่าท่านเดินด้วยเท้าเปล่าๆไปตามทางทุรกันดารแสนลำบากยากเข็ญ บางครั้งธุดงค์ไปในพื้นที่ห่างไกลหมู่บ้าน มีแต่ป่าดงดิบ และอาหารการกินก็ไม่มี ต้องฉันกับใบไม้ใบหญ้าแทนข้าว แต่ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ ท่านได้เดินธุดงค์จากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ไปถึงเขตชายแดนพม่าแล้วย้อนกลับไปประเทศลาวและสุดท้ายก็เข้าไปชายแดนเขมร นับว่าท่านได้เดินทางเท้าเปล่าหลายพันกิโลเมตร กลับมาตุภูมิหลวงพ่อทบก็ได้เดินธุดงค์รอนแรมไปเวลานานๆจนกระทั่งเห็นว่าสมควรแก่เวลาและวิชาอาคมที่ท่านได้รับมาก็พอที่จะนำไปสงเคราะห์ให้กับชาวบ้านญาติโยมผู้ยากไร้ได้แล้ว อีกทั้งท่านก็จะได้กลับไปประกอบศาสนกิจอุทิศตนเป็นพุทธบูชาอย่างดินแดนที่ท่านได้ถือกำเนิดเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นมิ่งมงคลต่อบวรพระพุทธศาสนาเมื่อคิดได้ดังนั้นท่านจึงเดินออกเดินทางจากชายแดนเขมรโดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางคือวัดศิลาโมงตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อท่านได้มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้แล้ว ท่านได้ทำการบูรณะวัดครั้งใหญ่มีการสร้างกุฏิสงฆ์ศาลาการเปลี่ยนขุดบ่อน้ำที่สำคัญ ท่านได้ทำการก่อสร้างพระอุโบสถจนสำเร็จใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ดีจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับคุณผู้ฟัง เรามาฟังเรื่องราว part เกี่ยวกับหลวงพ่อทบกับหลวงปู่สุขกันเถอะครับ หลวงพ่อทบเคยไปเรียนวิชากับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาก่อนนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อทบได้มาจำพรรษาอยู่วัดศิลาโมงแล้ว ท่านยังคงตั้งใจแสวงหาวิชาความรู้อยู่อย่างไม่หยุดไม่ยั้ง เมื่อท่านทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศิลาโมงเข้าที่เข้าทางแล้ว ท่านก็ได้ยินชื่อเสียงเกียรติคุณ ของพระครูวิมลคุณากรหรือหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ว่าเป็นผู้สำเร็จวิชา8ประการซึ่งมีน้อยองค์นักที่จะสำเร็จได้ ท่านจึงได้เดินธุดงค์จากวัดศิลาโมงมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชัยนาท ในที่สุดท่านก็ได้กราบนมัสการหลวงปู่สุขสมความมุ่งมา่ปรารถนาและที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านี้เองท่านก็ได้พบกับพระเกจิอาจารย์อีก2รูปที่ได้เดินทางมานมัสการหลวงปู่สุขเพื่อขอเรียนวิชาก่อนหน้าที่ท่านจะมาถึง 1. หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน 2. หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งการเรียนวิชาของหลวงปู่สุขนั้นก่อนที่ท่านจะมามอบวิชาอาคมอะไรก็ตามให้กับศิษย์นั้นท่านจะทดสอบวิชาพลังจิตของศิษย์แต่ละคนก่อนว่ามีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงสักเพียงใด จากนั้นจะถามถึงวันเดือนปีเกิดของแต่ละองค์เสียก่อน ซึ่งการที่ท่านจะทดสอบและไต่ถาม ก็เพื่อท่านที่จะได้ทราบถึงความสามารถวาสนาบารมีของแต่ละองค์ ว่ามีมากน้อยเพียงใด ควรจะมอบวิชาอะไร ถึงจะเหมาะสมที่สุด ซึ่งหลวงปู่สุขท่านก็ได้มีความเมตตามอบวิชาอาคมต่างๆ ให้กับหลวงพ่อทบหลายอย่าง ซึ่งท่านก็ได้วิชาเหล่านั้นสงเคราะห์ญาติโยมมาตลอดชีวิตของท่าน นอกจากนั้นไม่พอหลวงพ่อทบท่านยังมอบเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเง่า หลังจากที่หลวงพ่อทบได้กลับจากการเดินธุดงค์กราบนมัสการพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้ว ซึ่งหลวงพ่อทบก็ได้เดินธุดงค์กลับมาจำพรรษาที่วัดศิลาโมงตามเดิม หลังจากนั้นในระหว่างปีพ.ศ. 2461 จนไปถึงพ.ศ. 2468 หลังจากการออกพรรษาทุกปี ท่านได้ใช้เวลาในช่วงนี้ในการเดินทางไปกราบนมัสการขอเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเง่าพระเถระผู้เฒ่าอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิ หรือวัดบ้านติ้ว และอดีตเจ้าคณะจังหวัดหล่มสัก ซึ่งท่านก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเง่า และหลวงพ่อเง่าก็ได้มีความเมตตาถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับท่านอย่างไม่มีปิด ไม่ว่าจะเป็นทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพัน มหาอุด มหาอำนาจ กำบัง ล่องหนหายตัว ซึ่งท่านก็ได้ใช้เวลาหลังจากออกพรรษา 3 ปี จึงได้เล่าเรียนจนสำเร็จ ภายหลังจากที่หลวงพ่อทบไปเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อเง่าแล้ว ท่านเห็นว่าวิชาอาคมของท่านนั้น จากที่ได้เรียนมาเอาไว้มากแล้ว สมควรที่จะช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติโยมผู้ตกทุกข์ได้ยาก ตลอดจนพัฒนาวัดวาอารามในท้องถิ่นแถบนี้ให้เจริญขึ้นมาให้ได้ ท่านจึงได้ยุติการเดินธุดงค์เอาไว้ก่อน และได้ใช้เวลาเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดสงเคราะห์ญาติโยม และได้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาให้ได้ โดยท่านได้สร้างพระอุโบสถให้กับวัดต่างๆถึง 16 หลัง พอถึงหลังที่ 17 ท่านได้วางเพียงศิลาฤกษ์เท่านั้นก็ได้มรณภาพเสียก่อน ในขณะที่ท่านกำลังพัฒนาวัดต่างๆนั้น ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้เป็นพระคู่สวดเมื่อปีพ.ศ. 2455 ท่านอายุได้ 29 ปี พรรษา 9 ตอนนั้นท่านกลับมาจากการเดินธุดงค์และจำพรรษาที่วัดศิลาโมง พอถึงพ.ศ.
2490 ท่านอายุได้ 66 ปี พรรษา 45 ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และพอถึงพ.ศ. 2497 ท่านมีอายุได้ 73 ปี พรรษา 53 ท่านก็ได้รับเลื่อนสมมรณศักดิ์ให้เป็นคณะอำเภอชนแดนและได้รับสถาปนาจากกรมศาสนาให้เป็นพระครูวิชิตพัชราจารย์ ปนิสัยของหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบท่านมีรูปร่างเล็กแกร่ง นิ้วมือของท่านเรียงงาม ฝ่ามืออ่อนนุ่ม ยามว่าท่านลูบหัวลูกศิษย์จะรู้สึกว่านุ่มสะดุดอย่างฝ่ามือบิดามารดาถนอมบุตรกระนั้น หลวงพ่อทบเป็นพระเถระที่พูดน้อย ไม่ค่อยช่างคุยช่างถามเท่าไหร่นัก ถามคำตอบคำไม่ได้เสแสร้ง แต่ท่านก็ได้สำรวมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ในตาของท่านมีประกายแวววาว แสดงถึงความมีอำนาจทุกคนที่เคยมากราบนมัสการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในตาของท่านมหาอำนาจไม่มีใครกล้าสบตาท่านตรงๆ แต่ว่าความมีอำนาจนั้นมักจะแฝงถึงความเมตตาเอาไว้ด้วย ในการต้อนรับแขกที่มาเดินทางกราบนมัสการท่านในแต่ละวันนั้น ท่านจะต้อนรับอย่างสม่ำเสมอภาคกัน ไม่เคยเลือกฐานะหรือความคุ้นเคยเป็นหลักแม้แต่น้อย ใครมาก่อนพบก่อน ใครมาหลังพบหลัง คนรวยคนจนในสายตาของท่านก็คือคนเหมือนกัน ท่านสงเคราะห์ได้ ท่านก็จะรีบสงเคราะห์ด้วยความเต็มใจ ไม่เคยเห่อเหิมในยศถาบรรดาศักดิ์ ท่านถือว่าราบยศสรรเสริญในทางโลกนั้น ได้สมณศักดิ์ที่ได้รับมา ท่านก็คงวางเฉย ไม่ยินดียินร้าย ท่านยังคงเป็นหลวงพ่อทบ หรือพระอธิการทบ ธรรมดาธรรมดา เคยอยู่อย่างไร ท่านก็อยู่อย่างนั้น ทรัพย์สินเงินทองที่เขาถวายท่าน ท่านก็นำไปลงทุนในพระพุทธศาสนาจนหมดสิ้น เมื่อท่านถึงกาลมรณภาพ ไม่มีทรัพย์สินอะไรที่มีค่าพอที่จะมาประกอบพิธีศพของท่านได้ เป็นที่ซาบซึ้งของบรรดาศิษยานุศิษย์เป็นอันมาก ความมักน้อยสมถะของท่าน อีกประการหนึ่งที่ท่านได้สั่งสอนอบรมอยู่สม่ำเสมอก็คือ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เพราะท่านเองนั้นก็ได้ทำเป็นตัวอย่างแก่ศิษยานุศิษย์ก็คือท่านมีความกตัญญูต่อบรรดาพระอาจารย์ของท่านที่ล่วงลับไปแล้ว โดยท่านได้ทำบุญกุศลถวายอยู่เป็นประจำทุกปีในเวลาว่าง ถ้าหากท่านได้สนทนากับลูกศิษย์เป็นที่ถูกคอแล้ว ท่านมักจะเอ่ยถึงนามพระอาจารย์ของท่านให้ศิษย์ฟังอยู่เสมอ เช่นหลวงปู่สุข เก่งอย่างนั้น หลวงพ่อเง่าเก่งอย่างนี้ พระอาจารย์ศรีพระอาจารย์ปานเก่งไปอีกอย่างหนึ่งเป็นต้น ถึงนามพระอาจารย์ของท่านที่ท่านเอ่ยมาเป็นการยกย่องเหนือเกล้าไม่มีความลบหลู่ดูหมิ่นเป็นอันขาด ปากของท่านก็มีประกาศสิทธิ์เหมือนปากของพระร่วงเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ฟัง พูดคำไหนเป็นคำนั้น ให้พรใครคนนั้นก็เจริญก้าวหน้า ถ้าเผลอสาปแช่งใครหรือดุด่าก็เป็นไปตามปากของท่านทุกประการ นับว่าน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เป็นที่เลื่องลือกล่าวขานกันมาก ในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จึงมีผู้คนเดินทางมาขอพรท่านอย่างเนืองแน่นทุกวันทุกวันมิได้ขาด เอาเป็นว่าเรื่องราวของหลวงพ่อทบธรรมปัญโย หรือพระครูวิชิตพัชราจารย์ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ฟัง ถ้าหากใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขอบกระโลงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ